เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เรามา solo rank นะครับกับการรีวิวสกินใหม่ Dreamliner Slim นี่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ Commander 2 ใช่ไหม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ทีมผมมี Diamond 2คน <laughs> คือมันห่างกันแบบ 20-30 ดาวเลยนะ GM เอาดิ ก็ผมว่าผมน่าจะเล่นเป็น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ประมาณนี้กับธนูตีไกล นี่ประมาณนี้นะครับผม ของนี่ก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ โอ้โห skin ไม่มีท่า warp ได้ไงวะ GM 9 ปีนะเว้ย พลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับ ก็ถือว่าสลิมนี่ buff มานะครับผมก็คือ passive
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ตีแรงขึ้นเยอะ พอสมควรนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ก็คือตีครั้งที่ 3 เนี่ยจะแบบว่าแรงจัดๆนะครับผม แล้วก็ท่า2 cooldown น้อยลงด้วยนะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมนะครับผม เอฟเฟกต์อะไรก็
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ใช้ได้อยู่ น่ารักดีนะครับสลิม แต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะ เพราะว่าตัวมันเล่นยากนะครับ
First blood! An enemy has been defeated.
โอ้โหถอยเดี๋ยวเพื่อน
ถอย
มันยังไม่สี่มันยังไม่สี่ คือเอาจริงสลิมเนี่ย มันเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ของเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่า <laughs> มันเหมือนจะแรงแต่แบบใช้ของเยอะเกินอ่ะ ถึงจะแรงจริงๆ อ้าว แล้วนี่เปิด ulti ซอย ซอยครับผม ซอย ไม่แตก เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็น เราลาดได้ครับ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
สวยครับผม ดึงไม่โดน ยังไง จังหวะนี้เพื่อน เอา โอ้โห โดนลาก เอาเด้ปาหอก ผมซอย ซอยฟรีอีสปอร์ต ซอย เอา
An ally has been defeated.
เพนเพื่อน เพน โชคดีครับเรียวมะ
Ally has been defeated.
<laughs>
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แต่ผมรู้สึก ว่าเอาจริงไอ้กระโดดปลาเนี่ย ใช้หอก GPS ไม่แม่นแล้วนะ ก็คือต้องปาเองนะครับ ถึงจะแม่นกว่านะครับผม เฮ้ย ดึงติดคีปเฉยเลย เอาเองโดนจับแน่นอน แก๊กเอ้ย
An ally has been defeated.
ซอย ซอยครับผม ซอยแตกหนึ่ง เอาดิ
เจ๋งแจ๋ว
เอาเดซอย กระโดดไป ซอยครับ เอ้ย เอาจริงมันแรงนะเนี่ยเจม <laughs> buff มานี่ passive แรงจัดๆเลยครับ ชิ้นแรกตอนนี้เนี่ยผม เดี๋ยวผมใกล้จะได้ธนูเนี่ยนะ ตีไกลนะครับผม ผมออกชิ้นแรกเลยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าสลิมต้องตีเร็วก่อนนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่างเงี้ยโอ้โห ป้อมแตก แตกแน่เลยว่ะเพื่อนเฮ้ย โอ้โห
Your tower has been destroyed.
คือ เรื่องแยกดันนี่สลิมนี่
Your tower has been destroyed.
สู้ฮายาไม่ได้เลยนะ ธนูตีไกลมาแล้ว เดี๋ยวชิ้นต่อมาขึ้นเป็นดาบคีนะครับ เกมนี้เราเอา rune Rampage มาไม่แน่ว่าผมน่าจะขึ้นเป็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สลิงสติงเลยเอาแบบว่าอัตราคีแบบยับยับ
Been destroyed.
เพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าเล่นสลิมออกทารอนมา มันตีไม่แรงอ่ะเพื่อน คือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่มันตีไม่แรงจริงนะเจ๊
Enemy onslaught.
เอาเพื่อเราดูดเราไงเปิดธนูแล้วเราก็ซอย
Enemy
เอ้ยแรงจัดครับ
down.
คือเอาจริง passive ดีมากนะ ดาบคลิมาแล้ว
Your
สลิงสติงไปเลยครับ
destroyed.
เอาโอ้โหโดนจับคู่ โอ้โหเกือบแตกหมดว่ะ ผมได้แค่นี้แหละ
An ally has
อ้าวแตกจริงด้วยโดนลูกกระจอกตีตายแก๊ก <laughs> โอ้โห ผมว่าผมก็ฟาร์มเร็วอยู่นะแต่เกมนี้แต่แบบเงินผมไม่น้อยมากเลยว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหตายอีกแล้วครับ ยังไงวะเนี่ยเพื่อน ผมว่า ผมรอแก๊กเกิดดีกว่าครับ เอาดึงโดนก็สวยครับผมหอก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
GPS นี่แม่งไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> เมื่อกี้ผมลองแบบ
creep ถูกส่งออกไป
กดให้มันปาเองนี่คือปามั่วซั่วมากนะผมบอกเลย ยิ่งตั้งแต่อัพแพดมาเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องปามือล้วนๆครับตอนนี้ ผมต้องรีบฟาร์มแล้วฮะ ต้องคิดแรงกว่านี้ อ้าว ที่นี่หลุดดงครับหลุดดง
Onslaught.
ขอบคุณครับ ผมใกล้จะมีตังค์แล้ว ฟาร์มไปเรื่อยๆ
ป้อมในของเรา
แต่ผมชอบนะเสียงเอฟเฟกต์ของ
ถูกโจมตี
skin นี้นี่มันดุดันดีนะครับ เฮ้ยมีคนอยู่ในหญ้าอ้าวเรียบร้อยผมเปิดซอย เรียบร้อยแตกครับผม ปาหอกโดนฮายาเอาดิแต่ผมซอยไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ยฟลอเรนติโน
An ally has been defeated.
โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้
Shut down.
เอเลนดอร์อยู่ตรงนี้ อ่ะ เซลิงสติงมาแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Morning Star อะไรกันครับ เจาะเกาะต้องมาครับผมตอนนี้ยิงฟลอเรนติโนไม่เข้าเลยครับ ปาหอก โดนครับผมซอยดิ โอ้โหมันมีเคียวแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเลียวมะแตกครับผม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อ้าวแล้ว mage เราอะเฮ้ย เฮ้ย mate ยืนนิ่งทำไมอะ เอาเรียบร้อยครับผมโดนจับโอ้โหสภาพ
Been defeated.
สภาพทีม โอ้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพิ่งมีจอก่อนเล็กเองนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอัตราคีก็ค่อนข้างสูงนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ ทำไมโดดสโลว์เพื่อน <laughs> เมื่อกี้อยู่ๆโดดสโลว์นะเมื่อกี้ บั๊กหรือเปล่า พาหอกเช็ค เกือบโดนลากไปนะแก๊กนะ โอ้โหไม่ได้เกือบหรอกเองโดนลากไปแล้วแต่ตอนนี้ผมซอยผมเปิดอันติกับธนูซอยแหลก ซอยแหลกซอยไม่ยั้งแตกหนึ่ง
Has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โห จะตายเหมือนกันผม ยังกันบ้านได้อยู่ครับ อีกนิดนึงผมจะมี Morning Star แล้วเพื่อน
ป้อมในของเรา
อดทนไว้ปาหอก โดน แต่ไม่มีใครซ้อนเพื่อน โอเค เอเรนดอร์อยู่บน อย่าตายนะเพื่อนนะขอร้อง มันขึ้นทารอนไว้ Morning Star สิครับ เดี๋ยวทารอนชิ้นต่อมานะครับผม20 วิเอ้ยดึงโดน20 วิดาร์กเกิด ไม่กล้าเล่นนะผมเอาตรงๆเมื่อกี้ปลาหอกโดนก็จริงแต่แบบว่าผมไม่ค่อยกล้าเล่นนะเพราะว่ากลัวมันฟิกกลับสวนนะครับ แพ้เลยเฮ้ยโอ้โหดึงสวยจัด เอาแล้วไงแก๊ก แก๊กใจเย็นโอ้โหโดนฟิกจับไปแล้วว่ะเพื่อน โอ้ดาร์กเกิดพอดีอีกงานหยาบจัดๆครับ <laughs> ตอนนี้นี่คือของผมโคตรฟูนะครับผม ยกเว้นว่าเดี๋ยวผมน่าจะขายรองเท้าออกก่อเกิดนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีก่อเกิดนะครับ เพื่อนมันตีดาร์กอยู่ ยังไง โอ้โหสเก็ตบอร์ดเอเลนดอร์เข้ามาว่ะแล้วผมก็ต้องซอยแตกหนึ่ง
An enemy has been
เอาหอก GPS ไปปานู่นอีก เดี๋ยวตีดาร์กก่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ยแรงอยู่ตอนนี้ผมโคตรแรงผมบอกเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาดิ เอา dark ได้แล้ว เอาดิครับฟิกไปยัดหน้าครับผมเอาดิ สวยครับ มา เพื่อน ใบกลางเพื่อน บนล่างไม่มีใครทำเวฟนะ เฮ้ยทำไมแก๊กมันยืนนิ่งมาเพื่อน เฮ้ยแก๊กอย่านิ่งดิเพื่อน
The shadows on the platform
โอ้โหผมบอกเลยรีแรงมาแต่ละทีนี่ปวดหัวว่ะ แก๊กเดินแล้วฮะ
Your team has destroyed a tower.
มีเงิน 5,000 เฮ้ย 1,500 ผมขาดอีก500นะถึงจะแบบว่าได้ก่อเกิดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ต้องถอยแล้วฮะ แก๊กเราไม่ได้มามันเล่นไม่ได้ครับ
ถอย
คือแก๊กไม่มาเราก็เล่นไม่ได้นะผมพูดเลย มา หาตังค์ก่อนครับ 2,000 โกขายรองเท้าทิ้ง ขายทิ้งออกก่อเกิดครับผม เซ็ตเคียวไว้ เดินติดหินเฉย
Hide. The contract says
รวมตัว
มาเพื่อน
cooperation. Although I also find it disgusting.
เอาฟิกจับพลาดผมโอ้โหเปิด ulti ไปแล้วว่ะเพื่อนโอ้โห ulti cooldown ไม่นานจัดเลยครับสลิม แต่เอาจริงสลิม passive โคตรแรงเลยนะผมบอกเลยว่าตอนนี้แรงมากนะครับ ตีครั้งที่3นี่คือ แรงแบบจัดๆเลยนะ
I've never seen Elandor's dreams, and I'm curious.
มาครับ ดัน wave ครับผม
Definitely put a good price on
โจมตี
ผมปาหอกแบบนี้ดีกว่า ผมว่ากระโดดปาไม่ค่อยมีผลอะไรนะเอาจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมันจับพลาดครับผม แล้วยังไงจังหวะนี้ผมเปิด ulti ตัวธนูแล้วซอย ซอยยับ ซอยครับผม มาดิ ซอย ซอยแตกหมดแตกหมด ก็เกิดขายเคียวมา แตกหมดครับผม ยับเยินคว้า kill mega kill ต้องมาครับจังหวะนี้ เฮ้ย ไอ้แก๊กมึงจะดึงทำไม โอ้ โอ้โห เมื่อกี้นี่เองก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนผมมีฟิกมีกระโดดมีทุกอย่าง เฮ้ย วาร์ปลั่นครับเมื่อกี้ ไอ้แก๊กเอ้ย mega kill ผม โอ้โห อด mega kill ครับผม แต่ถือว่าสลิมนี่ จากที่เล่นมาเลยนะ ผมรู้สึกว่าก็ยังไม่น่าจะติด meta นะครับ เพราะว่า ของมันใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า มันยังแบกทีมยากอะสลิมนะครับผม คือ ถ้าเป็น carry ตัวอื่นเนี่ย ของนำเวอร์นี่คือแบกได้มากกว่าสลิมนะครับ แต่สลิมก็เป็นตัวหนึ่งที่ late game จ๋าๆก็เก่งนะ แต่แบบ มันต้อง late มากๆนะครับผม เกมนี้ทำ damage ไป 32% ก็ทำไปเยอะอยู่นะครับ อ่ะ ยังไงก็ เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ